เหรียญ1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตพระนคร เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดด้าน พุทธคุณ เขาเชื่อค่ะเขามีความเชื่อกันว่าเหรียญนี้มีพุทธคุณนะคะ ได้รับความนิยมสูงสุดเคยมีราคาสูงถึงเกิน500อะค่ะเคยเป็นน่าเคยได้ขายนะคะ500-600 บาทอะเหรียญเดียวเนี่ยค่ะเหรียญ1 บาทเหรียญเดียวเนี่ยเคยมีราคาสูงถึง เกิน500 บาทแต่ช่วงสั้นๆทุกคนก็คงจะเดาออกว่าช่วงไหนใช่ไหมคะหลายคนก็ ป้านาเชื่อว่าหลายคนจะเคยซื้อนะคะจะเคยซื้อในราคาที่เกิน500 บาทเพราะป้านาเคยขาย ค่ะขายได้จริงค่ะแล้วก็มีคนซื้อจริงมีแต่ช่วงเดียวค่ะช่วงสั้นๆจำนวนผลิตเขาไม่น้อยเลยนะคะเขาจำนวนผลิตถึง4 ล้าน4 ล้านกว่าค่ะเกิน4 ล้านอ่ะ4,300,000เลยประมาณนี้ค่ะ จำนวนผลิตเกิน4 ล้านแต่ได้รับความนิยมสูงสุดเหมือนกับอะไรรู้ไหมป้านาเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนกับเหรียญ10 บาทครุฑกับเอเปกอะค่ะเหรียญครุฑ จำนวนผลิตถึง5 ล้านแต่ราคาเข้าสูงมากได้รับความนิยมสูงเพราะกระแสเนาะ เหมือนกับอันนี้เหมือนกันนะคะเสด็จนิวัตพระนคร เป็นเหรียญที่มีกระแสได้รับความนิยมค่ะจำนวนผลิตถึง4 ล้านกว่าแต่ราคาซื้อขายกันสูงมากเคยสูงถึง500-600 บาทแต่เป็นช่วงระยะสั้นๆนะคะเป็นเหรียญที่น่าพก ติดตัวนะคะ เชื่อในเรื่องพุทธคุณค่ะเหรียญนี้นะคะมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณ นะคะเหรียญเสด็จนิวัตพระนครนะคะความหมายก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะเสด็จนิวัตพระนครค่ะ ก็น่าเก็บสะสมนะคะก็ควรมีติดบ้านแหละ นะคะถ้าใครไม่มีก็ลองหาเพราะตอนนี้ราคาถูกค่ะจับต้องได้หาซื้อได้นะคะ เหรียญช่วงนี้นะคะราคานะคะของสะสมทุกอย่างอะค่ะราคาจับต้องได้หมดเลยราคาที่เคยสูงๆเคยแบบซื้อกันแพงๆนะคะตอนนี้โอ้โหราคาดิ่งลงมาแบบใจหายเลยอะจากคน ที่ นานๆแล้วมาถามราคาทีอะนะคะแบบ FC ป้านาถนะบางคนมาถามราคาว่าเหรียญนี้ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่พอป้านาถบอกไปเขาตกใจเลยอะว่าฮะใช่เหรอ ราคาจาก600เหลือ60อะไรประมาณนี้จริงเหรอใช่ค่ะบางคนแบบไม่น่าเชื่อเป็นงั้นจริงๆนะคะอันนี้อ่ะมาเสด็จนิวัตพระนครพระนครตัวติดแล้วกันตัวติด1 บาทเนาะเสด็จนิวัตพระนคร รับความนิยมนะคะยอดนิยมอันดับ1นะคะอันดับ2ก็จะเป็น WHO หรืออนามัยโลกเนี่ยค่ะ ได้รับความนิยมอันดับ2อันดับ3ก็จะมานี่เลยโปรยข้าว เหรียญโปรยข้าวนี่มันชอบมากเลย นะคะเป็นแม่โพธิ์ศพด้านนี้ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9กับที่10ค่ะโปรยข้าวต่อ WHO อนามัยโลกนะคะ เสด็จนิวัตรโปรยข้าวแล้วก็พศ 2500 นี่ค่ะ เหรียญที่ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็มาอันนี้รองลงมา3รอบ